สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องพังน้องฝ้ายทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ พี่เย็นของเราอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ยังเหลือพี่ฝ้ายมอมแมมมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปที่อาบน้ำให้ได้ชมนะคะ ก็ไม่เฉอะแฉะแล้วนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ได้ยืนบนพื้นปูนนะคะ แล้วก็ได้อาบน้ำนะคะ พอดีว่าวันนี้นะคะ ต่อให้ขัดตัวเองขัดยังไงก็ไม่เกลี้ยงนะคะ ก็ต้องขึ้นไปทำความสะอาดอยู่ข้างบนนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้ฝนตกนะคะ ช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะคะ แล้วทีเนี้ยสองสาวของเรานะคะ มอมแมมมากนะคะ คืออ่าตอนที่พามานะคะ ไม่ได้ขี่น้องมานะคะ เดินข้างหน้าให้น้องเดินตามนะคะ เนื่องจากว่าสภาพนี่นะคะ เละตุ้มเป๊ะทั้งคู่นะคะ มีแต่โคลนเต็มตัวเลยนะคะ เพราะว่าวันไหนที่ฝนตกสภาพน้องๆก็จะมอมแมมแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเล่นเขาเล่นน้ำฝนนะคะ เล่นโคลนเล่นดินนะคะ แล้วก็เล่นโกนกันเนาะนะคะ อยู่ที่ป่า ก็จะมอมแมมนะคะ วันนี้ก็มาทำคลิปนะคะ ที่อาบน้ำให้สองสาวอ่าเนาะอ่าได้อาบน้ำนะคะ มาทำคลิปให้ได้ชมนะคะ ก็อาบมาสองวันแล้วนะคะ เมื่อวานก็อาบวันนี้ก็อาบนะคะ ก็ได้ที่อาบน้ำใหม่นะคะ ไม่เฉอะแฉะนะคะ ปกติจะอาบตรงนี้นะคะ จะเฉอะแฉะ น้ำก็จะไหลไปทางนี้นะคะ ไปทางต้นกล้วยนะคะ ก็พื้นมันจะสูงกว่ากว่าเดิมมากนะคะ ก็ไม่เฉอะแฉะนะคะ ก็พี่เย็นอาบเสร็จแล้วนะคะ เข้าหลักเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่นู่นนะคะ ที่หลัก อ๋อ พ่อควานบอกว่าพี่เย็นเขาถูตัวของเขาเองนะคะ ถูกับต้นไม้นะคะ พอดีเรามีที่ถูตัวที่ขัดตัว ก็เลยง่ายนะคะ พี่เย็นเขาถูตัวเขาขัดนะคะ พอดีว่ามาทำคลิปไม่ทันนะคะ แม่ควานเพิ่ง อ่า พาน้องวัวกลับมาบ้านเมื่อสักครู่นะคะ วันนี้พ่อควานไปรับนะคะ แม่ควานไม่ได้ไปก็เปียกมอมแมมอยู่นะคะ เพราะว่าตากฝนเนาะนะคะ ไปเลี้ยงวัวฝนตกนะคะ ก็ตากฝนกันนะคะ ส่วนพี่ฝ้ายเขาไม่ถูนะคะ พี่เย็นเขาถูนะคะ ก็ต้องขึ้นไปทำความสะอาดข้างบนนะคะ นี่นะคะ ก็จะสภาพเฉอะแฉะมอมแมมแบบนี้เลยนะคะ วันไหนฝนตกเนาะ เปลี่ยนสีนะคะ จากสีดำๆก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เนื่องจากว่าดินนะคะ ท่วมตัว ก็กินอาหารไปด้วยนะคะ แล้วก็อาบน้ำไปด้วยเนาะนะคะ ถูตัวแล้วฝ้าย ถูตัวแล้วทำยังไงนะคะ ก็ได้ที่อาบน้ำใหม่นะคะ ก็สะดวกสบายขึ้นนะคะ ก็คือน้องๆอ่ะไม่ต้องเฉอะแฉะนะคะ แต่ก่อนนะอาบตรงนี้นะคะ พื้นดินมันก็จะเฉอะแฉะนะคะ ท่วมขัง แต่พออาบข้างบน พื้นปูนที่เราทำที่อาบน้ำให้นะคะ เขาก็ไม่เฉอะแฉะแล้วนะคะ เดินสบายนะคะ แล้วก็อาบได้สะอาดขึ้นด้วยนะคะ สายตึงสายตึงมานี่ฝ้ายมา มามามาเบนมา สายตึงนะคะสายไปไม่ถึงนู่น อ่ะถูถูถู ถูเร็วอ้วนเร็ว พี่เย็นเขาฉลาดนะคะเขาจะถูตัวเองพี่ฝ้ายเขาก็ถูนะคะแต่เขาไม่ค่อยถู พี่ฝ้ายเขาจะไม่ค่อยถูตัวอ่ะถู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 เลย อาจจะเป็นเพราะว่าพ่อควานอยู่ข้างบนนะคะเขาก็ไม่ถู เพราะว่ากลัวโดนพ่อควาน เดี๋ยววันหลังนะคะจะมาทำคลิปตอนน้องเย็นอาบน้ำนะคะให้ได้ชมเนาะนะคะว่าเขาถูตัวเองอะไรยังไงเป็นร่องรอยเขาถูนะคะคุณแม่ เอฟ ซี นะคะร่องรอยพี่เย็นเขาถูตัวนะคะนี่ เสามันถึงได้เปียกนี่นะคะพี่เย็นเขาถูตัวนะคะมีดินมีโคลนติดอยู่เลย แต่พี่ฝ้ายของเราอ่ะไม่ยอมถูตัวเลย ต้องให้พ่อควานแม่ควานถูให้ <laughs> ตัวก็ใหญ่นะคะกลมด้วยอีกต่างหากนะคะถูกกว่าจะเสร็จเนี่ยโอ้นะคะ ถ้าเขาถูตัวตัวเขาจะดำเมี่ยมเลย เดี๋ยวแม่ควานขอ เก็บโทรศัพท์นะคะเดี๋ยวจะเอา อุปกรณ์นะคะขัดตัวให้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวโทรศัพท์มันเปียกนะคะ